อนี่ฟังก่อนไขประตูแก่กุญแจทองก้องสนัน พวกนักปราชญ์ก็คือกัน นักประพันธ์กันเรื่องอย่าเครื่องของปองนิทาน และมวลบัณฑิตทุกท่านทั้งอาจารย์ผู้เกิดก่อน ยกสังเกตอุทาหรณ์ไวยากรณ์เป็นสี่บาลีหอยบ่อิ่มเต็ม และธรรมชาติของเกลือมันต้องเข้มไปหน้ารักษาเข้มไว้คือเก่า อุปมา คือจังพวกลูกเต่าหมอลำเลืองกะดังกัน แล้วมาบัดนี้เฮียมสิได้กล่าวบันนิทานเรื่องสามสิ่ง คือจังลิงสิงกันหยาดงายางมันพัง หาย บาดมาถึงตอนปลาย ไผสิเป็นคนกาคณะโทโตบากใหญ่ เดี๋ยวนี้ลิงสามโต กำลังสิงหาใหม่บ่ทันได้ ดอกปลายตีน แล้วพันวาลินอยากกินแต่ของดี มีโสตาถ้าคอยรับบ่อยากฟังน้อคำหาย แล้วเรื่องเกิดแก่เก็บตาย บ่อยากไปมาพอพอกันนี่แล้วเพิ่นว่า พวกลูกหลาน บ่แม่นหมอลำซาเพียงปัญญาตื่นตื่นพอมือนได้ ใส่สมอง และคำแรงมาได้นอนลีหาคำพีขึ้นมาอ่านเขียนออกจากตำงาน จานบุญสู้ผู้คิดคน เอา มา ไว้ ใส่สมองละใส่ห้องห้อง โอ้ ย ละเด้อละเด้อ
โอ
เสียง้พ่อปานนี้ละ
ให้บัวเสียง